สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องเอกคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2565 ค่ะ เจอกันแนวทางนะคะฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย VIP ลาวสตาร์ลาวจำปาสัก มาเลเซียรวมถึงลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้ว เราไปรับชมแนวทางกันเลยค่ะ ไปค่ะ
มาค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นที่แนวทางของลาวสตาร์ค่ะประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เด่นวันนี้นะคะจะได้ 3 และ 4 ค่ะ ตัวเน้นนะคะ 37 รอง 35 49 กัน 32 46 8 3 7 นะคะสำหรับ 3 ตัวนะคะ4 3 5 และ 5 4 6 ค่ะ ก็แนวทางวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยรับชมอย่างมีสติที่สำคัญทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่างที่น้องเอ๋บอกเลยค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่าน ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 10 ค่ะ พฤษภาคม 2566 ลาวจำปาสักนะคะ ชอบสามารถแคปไว้ได้นะคะท่านผู้ชมคะอาจจะต้องแกะเลขนิดนึงนะคะ เพราะว่าลายมือไม่สวยนะคะ ตัวเด่นได้ 1 ค่ะ ตัวรองได้ 2 เด่น 15 รอง 1027 กัน 1928 นะคะ 415 นะคะ 3 ตัวเนาะนี่เลย แล้วก็ 210 แล้วก็ 827 ค่ะ พี่ๆก็สามารถแคปกันไว้ได้นะคะสำหรับแนวทางของน้องเอเนี่ยก็จะมีแบ่งปันให้ทุกๆวันนะคะ ถ้าไม่ติดภารกิจนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานเนาะ ก็ให้พี่ๆทุกท่านเนี่ย รับชมนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ วันนี้เป็นไงบ้างอากาศของแต่ละจังหวัด นะหลายๆท่านเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรบ้างอย่าลืมแนะนำตัวนะ บอกชื่อจังหวัดนะคะแล้วก็สภาพอากาศสักนิดนึงนะคะ อย่างน้องเอ๋นะเอนะคะ อยู่จังหวัดชลบุรีนะ อากาศวันนี้ก็ มีฝนตอนเช้าด้วยนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันที่ 10ฮานอยพิเศษเนี่ยน้องเอได้เด่น 7 รอง 8 ค่ะ เน้น 76 รอง 7383 กัน 7582 273 576 แล้วก็ 983 ค่ะสำหรับแนวทางของฮานอยพิเศษออกรอบเวลาเนี่ย 17 นาฬิกานะคะ 30 นาทีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมีแนวทางรวมถึง 7 แนวทางเลยนะคะ รวมถึงมาเลเซียด้วยค่ะ ต่อกันที่ ฮานอย VP เด่น 3 รอง 4 เน้น 32 รอง 3745 การ 3540 832 537 แล้วก็ 640 ค่ะสำหรับฮานอย VIP นะคะ ออกรอบเวลา 19:30 น.นะคะ ตามต่อนะคะวันนี้นะคะสำหรับแนวทางต่อมา คือแนวทางของมาเลเซียประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 มาเลเซียจะมีวันพุธ เสาร์และอาทิตย์นะคะ วันนี้เราได้เด่น 7 รอง 8 ค่ะ เน้น 71 รอง 7389 กัน 7682 971 573 แล้วก็ 489 ค่ะสำหรับแนวทางของ มาเลเซียค่ะ ตามต่อนะคะที่ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วบางท่านบอกงงจังลาวมาแล้วหรือลาวอะไรนะคะ คือลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้ววันที่ 10ก็ที่ผ่านมาเนี่ยวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเข้านะคะ38เนาะตัวเน้นๆเลยนะคะ ก็วันนี้ได้เด่น 1 รอง 2 ค่ะ เน้น 13 รอง 19 23 การ 1028 3 ตัว 819 213 และ 723 ค่ะ มาค่ะแนวทางสุดท้ายนะคะ คือแนวทางของฮานอย เมื่อวานเนี่ยฮานอยพี่ๆสามารถไปย้อนดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ ว่าฮานอยเนี่ยเข้าจริงหรือเปล่าสำหรับฮานอยเมื่อวานเนี่ยเข้า 46 แล้วก็ 38 กัน นะคะ คือเข้าบนล่างกันไปเลยยินดีกับทุกท่านด้วยที่ถูกแนวทางเมื่อวานนี้ และวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะฮานอยเนี่ยเด่น 3 รอง 2 เน้น 37 นะคะ 38 ไปแล้วเนาะเอาเป็น 3 35 แล้วกัน ขอปากกาหน่อยค่ะ ขอเมจิหน่อยค่ะ อะตอมค่ะขอเมจิหน่อยค่ะสำหรับ รองนะคะ ตัวรองเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะคะแต่ตัวรองเนี่ยน้องเอก็จะให้เป็น 3 39 แล้วกันค่ะ ตัวนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้38 อาจจะแบบเบลอๆนิดนึงนะคะ โอเค เมื่อวานเนี่ยออก 46 นะคะ แล้วก็ล่าง 38 นะคะ เพราะว่าคิดเมื่อคืนอาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยฟันเน้นเนี่ย37 รอง 39 21 กัน 34 28 137 แล้วก็ 639 แล้วก็ 921 นะคะ โอเคค่ะ แนวทางจบไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้น้องเอ๋ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ